สวัสดีค่ะ มาพ้อกับสาวเจนอีกแล้วนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มานี่สาวเจน นี่มา ตอนนี้ก็ หกโมงแล้วนะคะหกโมงเย็นแล้วนะคะนี่หกโมงเย็นแล้วนะคะ ยัง ยังขายอยู่นะคะ พลราคามืดพลราคายังเก็บร้านนะคะ นี่สาวเจนก็ นั่งปอกเฮด นั่งปอกเฮ็ดค่ะนี่ นั่งนั่งปอกเฮ็ดอยู่นี่ค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นตอนเย็นนะคะ จะเป็นช่วงเย็นตอนห้าโมงเย็นค่ะแม่แม่ไปเก็บมานะคะ แม่ไป เก็บ นี่ แม่ไปเก็บกับลุงสาวเจนค่ะ เฮ็ดกับข้าวค่ะวันนี้ต้มข้าวต้มค่ะ รู้สึกว่า เจ็บ เจ็บแขว ปวดฟันนะคะ สาวเจนก็กินยาแล้ว ไข้แน่จักหน่อยนะคะปวดฟันแห้งนะคะปวด คือหัวซีระเบิดนะคะนี่นี่ค่ะแม่ก็ทำใบโพอีกนะคะ
ออเดอร์เยอะออเดอร์เยอะ
นี่แม่ ออเดอร์เยอะค่ะงานล้นค่ะงานล้นนี่แม่ก็เฮ็ดใบโพนะคะสาวเจนกับน้องปอกเฮ็ดนะคะปอกเฮ็ดไปน้ำขายของไปน้ำนะคะมีราคา นี่ค่ะสาวเจนกับเฮ็ดข้าวต้มกินข้าวต้มนะคะวันนี้ ไม่ได้ลงคลิปกินกับข้าวอันนี้อาหารเลยนะคะ จักแม่เฮ็ดหยังกินนะคะได้กินน้ำหอมอยู่ ว่าสิพัดพะบงเนี่ยนะคะแม่แต่สาวเจนเจ็บแขวค่ะเจ็บแขวตั้งแต่มาเช้านะคะ กินยาไปแล้วก็ไข้จังจักน้อยนะคะ ไปซื้อยามากิน เขายังชั่วขึ้นนะคะ ที่ปวดหัวค่ะปวดสมองขนาดเลยค่ะปวดฟัน จะรู้เลยว่าเขาปวดฟันมันทรมานขนาดไหนนะคะ คนเคยปวดฟันจะรู้หูเลยค่ะสาว ทรมานอีหลีโอ้ขอโทษค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะแม่กับ เฮ็ดใบโพทำใบโพนะคะออเดอร์เพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะใบโพแม่ ออเดอร์ก็เพิ่งเข้ามาออเดอร์เข้าพร้อมกันเลยค่ะเฮ็ดซะ เฮ็ดกะ สองวันแล้วนะมันเนาะวันหนึ่งเนาะ วันที่สองนะแม่เนาะ ทำเห็ดนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เท่ากับสาวเจนก็ปอกปอกแล้วก็พานะคะ ปอกเสร็จก่อนนะคะปอกเสร็จก่อนปอกอันนี้เป็นออกนะคะ ขี้ดินขี้ทรายปอกออกนะคะก็พาค่ะพาที่หลังนะคะ พานี่ค่ะจะปอกอันนี้ก่อนนะคะจะจะพาที่หลังนะคะ นี่ มันอ้วนนะคะอ้วนคือสาวเจนค่ะตะมุตะมิค่ะ อ้วนคือสาวเจนนะคะ <laughs> น่ารักนะคะ นี่ค่ะปอก ปอกปอกปอก ค่ะ แม่ก็เก็บร้าน นี่ มาดูว่าแม่ทำอะไรกินนะคะ กินหอม ตำส้มตำคือเก่าค่ะ ตอนนี้ค่ะข้าวต้มสาวเจน ข้าวต้ม ใส่ไข่ใส่หมูสับนะคะข้าวต้ม อืมมันอืดแล้วค่ะมันอืดแล้ว ที่จะต้มน้ำใส่อีกนะคะ เปิดดู ว้าว ทอดไข่ นี่ผัดผักบุ้งนะคะ นี่อาหารสำหรับคนป่วย <laughs> ปวดฟันนะคะทรมานอีหลีค่ะ นี่สำหรับคลิปนี้สาวเจนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมติดตามช่องสาวเจนคนเดิมด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเจนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ